เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เอ่อ มกราคม สองห้าหกศูนย์ ครับ รถไฟกำลังจะเข้าจอดที่ สถานีนครสวรรค์แล้วครับ ผม เดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นี่รถไฟสปรินเตอร์นะครับ ค่อนข้างตรงเวลาเลยนะครับ รถไฟ ค่อนข้างตรงเวลาเลยครับ เดี๋ยวก็เตรียมที่จะลงแล้ว เตรียมลงขบวนสองเลยครับ เดินทางสะดวกครับ แป๊บเดียวเอง จากอุตรดิตถ์มาสามชั่วโมง จากนี่จากนครสวรรค์ก็อีกสามชั่วโมงเนาะ ถึงกรุงเทพ ใช่ไหมครับ อีกสามชั่วโมงถึงกรุงเทพครับ ก็ถึงประมาณทุ่มครึ่ง เอาละครับ รถไฟเริ่ม ลดความเร็วแล้วครับ
แหมหนูไม่บอกป้าว่าฝั่งนี้ป้าไปจนตรงโน้นแล้ว
หนูก็เดินตามตูดหนูมาหนูว่าเนี่ยมอง
ขอโทษครับขอโทษครับ ครับขอโทษไอ้เราแซงหมดแล้วนะดูตั๋วทุกใบ นะครับแซงมาหมดแล้วทั้งที่ดูสองสองร้อยสองเลย ใครขึ้นขอดูตั๋วไม่ให้ขึ้นถ้าจะขึ้นไม่ให้ดูตั๋วไม่ต้องให้ขึ้น เราแซงมาหมดแล้วนะ เราแซงมาหมดแล้วถ้าใครจะขึ้นเราต้อง
โอ้โหที่รอยต่อน่ากลัวจัง
ครับ เปิดแล้วครับ สปรินเตอร์ ครับ มาถึงสถานีรถไฟนครสวรรค์แล้วครับ ครับ
โปรดทราบ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่สถานีนครสวรรค์ ที่สถานีนครสวรรค์ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีนครสวรรค์กรุณาท่านจะลงจากขบวนรถโดยนำสิ่งของและสัมภาระของท่านเพื่อติดตัวมา นำลงจากขบวนรถที่ถูกต้องครบถ้วนค่ะ รถที่จอดเทียบคือขบวนที่หนึ่งขณะนี้เป็นรถด่วนพิเศษชานชาลาเก้าสิบแปดประกาศขบวนที่แปด เดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ Attention please welcome to Nakhon Sawan Station. Please secure the boarding before leaving the train. Thank you. ออกจากสถานีนครสวรรค์ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีต่อไปข้างหน้า สถานีลพบุรี สถานีอยุธยา สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ดูสปรินเตอร์ออกเดินทางครับ ครับสถานีรถไฟนครสวรรค์ อีกสามชั่วโมงถึงกรุงเทพครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ เด็กๆนักเรียนก็มารอ เดินขึ้น ขึ้นไปทางเหนือก็ทางนู้นครับ ทางรถไฟมาถึงนครสวรรค์ราวๆ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ประมาณนั้นนะครับ อาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ เนี่ยมาดูประวัติดีกว่า พรุ่งนี้มีรถเข้ากรุงเทพกี่โมงครับ
ไปไหนนะคะ
ไปไปเอ่อเข้ากรุงเทพครับผม
วันไหนเอ่ย
พรุ่งนี้ฮะ
สี่ร้อยสองออกมาแล้วสามห้า
พรุ่งนี้เหรอคะผู้โดยสารจะไป จะไปรถด่วนรถธรรมดาหรือว่ารถเร็วอะคะ
รถเอ่อไอ้สักสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยฮะ
ต่อหลังเหล็กเลยหลังที่สองเลยตามหลังไว้สองออก
สิบโมง สิบโมงจะมีรอบอ่าสิบโมงห้าสิบอะค่ะเป็นรถเร็ว ได้ไหมคะ
มีว่างป่ะครับ
ต่อเรียกต่อเรียก
กำลังซื้อตั๋วไปกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ฮะ
มีชั้นสามค่ะ
ชั้นสาม
ใช่ค่ะ
ชั้นสามนี่นั่งไหนก็ได้หรือว่าฟรีฮะ
อ๋อชั้นสามเป็นรถเสียเงินนะคะคนละเก้าสิบแปดบาท
อ๋อค่ะ เก้าสิบแปดบาทมีว่างเยอะไหมครับพรุ่งนี้เพราะถ้าผมมาซื้อก็กระโดดขึ้นรถได้เลยใช่ไหม
สองร้อยสี่สิบเจ็ดที่อะค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะคนค่อนข้างจะเยอะหน่อย
มีเบอร์สอบถามไหมจ๊ะ
ค่ะเบอร์บนนะคะ
อันนี้คือโทรมาถามห้องตั๋วได้เลย
ได้
อ๋อครับนี่โทรถามห้องตั๋วได้ครับ ขอบคุณนะครับแล้วมีเที่ยวอื่นอีกไหมคะ
มีเที่ยวอื่นจะเป็นรถนั่งพัดลมนะคะชั้นสองก็จะเป็นนั่งพัดลมนะคะ
เอาแอร์แอร์
เที่ยงอืมมีแจกขบวนแบบเมื่อกี้
สปรินเตอร์ก็มาตอนเย็นเงี้ยค่ะ
ใช่
มีว่างป่ะคะ
มีห้าที่อะค่ะของวันพรุ่งนี้
โอ้โหโอเค thank you ขอบคุณครับ ฮะก็ พรุ่งนี้วันอาทิตย์คนก็คงจะเยอะนะครับ ก็มาดูด้านนอกของ สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับด้านนอก
โปรดทราบค่ะผู้โดยสารที่รอเชิญโดยสารไปกับรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่ศูนย์สอง โดยรับส่งผู้โดยสารจากสถานี พิษณุโลกปลายทางสถานีลพบุรี อยู่ชั้นโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ข้ามไปรอรับผู้โดยสารที่ชานชาลาทางที่สองค่ะ
นี่ฮะมี รถไฟ
ผู้โดยสารที่รอรับผู้โดยสารมาจากรถท้องถิ่นขบวนที่สี่ศูนย์สอง
โหรถจักรจอดอยู่ด้านนอกนะครับ ของ
เดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานี
สถานี รถไฟนครสวรรค์ครับ
ที่แรกปลายทางสถานีลพบุรี กรุณาข้ามไปรอรับผู้โดยสารที่ชานชาลาทางที่สองค่ะ
เข้าไปเดินดูใกล้ๆดีกว่า นี่ฮะโอ้โหรุ่นคุณปู่คุณทวดนะครับ จอดสงบนิ่งหลังจากรับใช้ คนไทยมา โหรถจักรประวัติศาสตร์ครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่คือบริเวณของ สถานีนะรถไฟนครสวรรค์ด้านนอก ผมถ่ายรูปไปสักนิดนึง เขาห้าม เดินอย่างนี้ดีกว่า นี่ครับ ถ้าใครอยากจะนั่งรถจักรไอน้ำนี่ต้องไปนั่ง วันสำคัญนะครับหรือสองขบวนโอ้โหนี่ ค่อนข้างที่สมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะ โอ้โหสวยจัง สวยมากๆเลยครับ เสียดายไม่มีประวัติอะไรบอก เดี๋ยวต้องไปค้นนิดนึงครับ เซลฟี่ ครับก็ นี่คือบรรยากาศของ สถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับ ประมาณ สี่โมงสี่สิบนาทีนะครับของวัน เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ